สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม Immortal Kingdom นะคะ วันนี้เอ่อเปิด Open Beta วันแรกนะคะ เดี๋ยวมาจะมารีวิวให้ดูว่าหลังจากเล่นไปเลเวล สองร้อยห้าสิบหก แล้วเอ่อตัวเกมอะค่ะ น่าเล่นไหม หรือว่าเอ่อมีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ โอเค อันนี้อ่าส่วนตัวเล่นเป็นตัวปืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูระบบกันเลยดีกว่า ซึ่งระบบตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ดูผิวเผินจะน่าจะเหมือนกับตัว Mu Origins สาม นะคะ ดูแบบว่าพวกกราฟิกแล้วก็ภาพอะคล้ายกันมากเลย ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นผู้พัฒนาเดียวกันหรือเปล่า
เค้ก ช็อกโกแลต ไอติม
โอเค
อืม ต่อไปกินอะไรดีนะ
เริ่มจาก เมนูด้านขวาล่างก่อนแล้วกันนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบ skill นะคะ ซึ่งตัว skill อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะหน้าตาคล้ายๆกับตัว Mu Origin เลย คือเราสามารถที่จะ up level คือตอนนี้เหมือนเขาจะเพิ่มแบบความสะดวกสบายให้เรามากขึ้นนะคะ โดยที่แบบสามารถ up level skill ทุก skill ทีเดียวได้เลย แล้วก็แต่ละ skill อ่ะ เขาก็จะสามารถที่จะเลือกอัพ passive แต่ละ skill ได้นะคะ แต่ว่าพวกสมุดพวกเนี้ย คิดว่าน่าจะต้องเติมซื้อนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอนาคตอะสำหรับสายฟรีอะจะมีให้แลกไหมสำหรับเพชรที่เป็นแจกสำหรับแจกในเกมเวลาเราทำกิจกรรมนะคะ
สนุกจัง
ซึ่งตัวเพชรก็จะมีสองแบบนะคะ แบบที่เราเติมเงินกับแบบที่ได้มาจากตัวกิจกรรมหรือว่าได้มาจากเวลาที่มีประมูลกิลด์แล้วก็หลังจากจบประมูลแล้วเราก็จะได้เพชรจากกิลด์นะคะ ซึ่งตัวเพชรตัวนี้ค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดร้านมอให้ดูแป๊บนึงนะโอเค <coughs> ในส่วนของร้านค้ามอค่ะ มันก็จะแบ่งเป็นแบบเพชรที่เราเติมเงิน เพื่อที่จะได้เพชรพวกนี้มาใช้นะคะ ซึ่งตัวเพชรพวกนี้จากที่ดูก็คือมันค่อนข้างที่จะมีของที่จำเป็นต้องใช้อยู่หลายอย่างเหมือนกันสำหรับการที่จะดันพลังตัวละครของเราให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็พวกสมุด skill ต่างๆอ่ะ
เค้ก ช็อกโกแลต ไอติม
ก็ก็จำเป็นจะต้องใช้เพชรสำหรับเติมเงิน
อืม ต่อไปกินอะไรดีนะ
แลกซื้อ แต่ถ้าเป็นเพชรที่ได้จากตัวเกมเองอะค่ะ ตัวนี้ยังไม่มี ให้แลกพวก skill ที่เป็น skill เสริมของตัวละครให้นะคะ แต่ก็จะมี ให้ปลดล็อก skill passive ก็คือพรสวรรค์ตรงนี้ ซึ่งบางอย่างอะก็สามารถใช้เพชรที่มันล็อกอะซื้อได้ แต่บางอย่างก็ไม่ได้ค่ะ อาจจะต้องเติมเงิน เพื่อที่จะได้ สมุด skill หรือว่ารอกิจกรรมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูเอ่อ skill ตัวปืนกันนิดนึงนะ ซึ่ง skill เริ่มต้นของตัวปืนนะคะ ก็จะเป็นการยิงใส่ศัตรูด้านหน้านะคะ ซึ่ง ก็จะโดน ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ซึ่งจากที่เล่นมาตัวปืนก็ถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกัน เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะดูอลังการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบกิลด์นะคะ ซึ่งระบบกิลด์เองอะค่ะ ก็จะมีในหมวดของ เมนูสมาชิก เวลาที่มีคนขอเข้ากิลด์มาก็จะดูตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีโบนัสกิลด์ซึ่งมี เมนูต่างๆให้เราเลือก กดคลิกเข้าไปดู ก็คือมันจะมีระยะเวลากิจกรรมของกิลด์ด้วยนะคะ เขาก็จะระบุเวลาชัดเจนที่ กิจกรรมแต่ละอันเริ่มนะคะ แล้วก็จะมีภารกิจ ให้ประจำวันค่ะ
พิวพิว
อ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็น
สนุกจัง
น่าจะเป็นรายสัปดาห์ เพราะว่ามีเวลารีเซ็ตด้วย แต่ถ้าหากว่า เอ่อ พูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ซึ่ง เพิ่งมาเล่นวันแรกเลยเกมนี้ แล้วก็จะมีระบบบริจาคอุปกรณ์นะคะ ซึ่งตัวระบบบริจาคอุปกรณ์นะคะ เราสามารถที่จะเอ่อไปลงบันลงดันตีบอสเสร็จแล้วปุ๊บ พอมันมี ไอเทมมาค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าเราไม่ได้เอาไปอัพแล้วค่ะ เราสามารถที่จะเอามาบริจาคให้เพื่อนๆได้ ซึ่ง เวลาที่เราบริจาคไปค่ะ เราก็จะได้แต้มสำหรับ นำไปแลกของที่เพื่อนๆบริจาค มาอีกทีนึงได้ค่ะ
พิวพิว
ซึ่งไอตัวเหรียญที่เราจะได้มาก็คือเหรียญที่อยู่ตรงด้านซ้ายบนตรงนี้ค่ะ
สนุกจัง
จะมีหน้าตาเป็นรูปเหรียญแล้วก็มีกุญแจนะคะ ยิ่งเราบริจาคเราก็จะยิ่งได้เหรียญตัวนี้มาค่ะ แล้วก็จะมี passive ของตัวกิลเองนะเองด้วยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น skill พื้นฐาน พวกค่า status ต่างๆ แล้วก็จะมีเหมือน passive ต้านทานอาชีพ หรือว่าตีอาชีพแต่ละอาชีพแรงขึ้น ซึ่งตรงนี้มันมันจะสามารถแลกได้ที่ร้านค้ากิลนะคะ สามารถเอา อ่า คุณูปการกิลค่ะ เอามาแลกได้ ก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเอ่อตัวนี้ค่ะ เราอัพแล้วเพื่อนๆได้ไหม หรือว่าเราได้แค่คนเดียว อันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอีเวนต์ของกิลค่ะ ก็จะมีเหมือน question ให้เราทำของกิล แล้วก็มีงานปาร์ตี้เลี้ยงกิล แล้วก็จะมีตีบอร์ดกิลตอนช่วง
เค ก
หนึ่งทุ่มสี่สิบห้าซึ่ง
ช็อกโกแลต ไอติม
จะคล้ายกับ Mu Origin มากเลย
ต่อไปกินอะไรดีนะ
โอเค ในส่วนของอัลบั้มนะคะ ก็เอ่อตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก quest นะคะ ซึ่งเราทำไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็จะได้มาด้วย ในส่วนของสมุดภาพ แล้วเราเรายัดสมุดลงไป เราก็จะสามารถที่จะบวกค่า status ค่าพลังของเราเพิ่มขึ้น ก็คือพลังเรียกง่ายๆ อาจจะเป็นค่า พี ซี นั่นเอง แล้วก็จะมีระบบชุดแฟชั่นนะคะ ซึ่งชุดแฟชั่นแต่ละแต่ละเซตอะก็จะแบบเหมือนให้ค่า status อะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ แต่ไม่แน่ใจไอ้ค่าเสน่ห์ตรงเนี้ยเอ่อทำอะไรได้นะคะ ก็จะมีเซตพวกนี้ก็จะบวกค่า พี พี สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชุดแฟชั่นค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ ชุดพวกนี้ไม่แน่ใจว่า อ๋อ เข้ามาเมื่อไหร่หรือว่าจะเข้าเมื่อไหร่ อันนี้เราอาจจะต้องรอดูเกมอัปเดตอีกทีนึงเนาะ ก็จะมีแต่งฉาก มีทรงผม แล้วก็มี costume ผู้ชุดนะคะ แต่ละชุดก็ให้ status ไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ เซต อุปกรณ์เทพนะคะ อารมณ์เหมือนแบบแฟชั่นอาวุธเลย เวลาเราใส่อะพวกปืนที่เราถือก็เปลี่ยนหน้าตาด้วย บางอันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ แต่บางอันก็จะแบบเหมือนไม่มีออร่าอะไรเลย ก็จะมีอ่ารูปโปรไฟล์ อันนี้เราน่าจะต้องปลดจากพวก quest หรือว่าอาจจะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะคะ แล้วก็จะมี อ่า โอเค เป็นฉายานะคะ ก็คือดีไซน์ออกมาคล้ายๆกับ Mu Origin จริงๆ เพราะฉายาบางอันน่ะ ก็คือ ก็จะเป็นสายเติม เขาก็จะได้ฉายาสวยๆไปนะคะ หรือบางทีมันมีกิจกรรมไหม เขาอาจจะแจก ฉายาตรงนี้สวยๆก็ได้
เค้ก ช็อกโกแลต
แล้วตัวฉายาเองอ่ะ ก็จะมีค่า status บวกให้ด้วยนะคะ
ต่อไปกินอะไรดีนะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ชุดเซตนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบ เหมือนแต่งครบเซตแล้วน่าจะได้ status เพิ่มอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ไอ้พวกชุดพวกนี้น่าจะต้องรอกิจกรรม แต่ว่าน่าจะยังไม่มานะคะ โอเค ต่อไปเป็นระบบคู่รักนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะแต่งงานกับ
เค้ก
อ่าเพื่อนๆในเกมได้
ช็อกโกแลต ไอติม
ซึ่งเวลาเราแต่งงานอะปุ๊บ
อืม ต่อไปกินอะไรดีนะ
เราก็จะได้เหมือน อ่า เครื่องประดับมาใส่ เราก็จะมีบวกค่า status ของคู่รักด้วยนะคะ มีลง dungeon ด้วยกัน แล้วก็ เอ่อ มีทายาทด้วยระบบทายาท ซึ่งก็คือ เอ่อ จะเรียกว่าน่ารักก็ได้อยู่นะ แล้วตัวทายาทเองอ่ะก็จะบวก status ให้เราด้วยนะคะ น้องมี skill ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่า พวกนี้ อ๋อ คิดว่าน่าพวกนี้น่าจะบวกเสริม status ให้เราอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นระบบอุปกรณ์ เทพนะคะ ก็อาจจะต้องแบบเก็บพวก ของแต่ละส่วนสะสมแล้วก็ปลด สำหรับแต่ละชิ้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีอัพเลเวลด้วยค่ะ เมื่ออัพครบเลเวลตามกำหนดก็จะได้ status เพิ่มเติม มีระบบปลุกพลัง อาวุธเทพอีก ระบบค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่า อาจจะ หลังๆเนี่ย สายฟรีอาจจะเริ่มเล่นยากขึ้นเพราะว่า เหมือนเกมจะ เน้นให้เติมซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นระบบ สังเคราะห์นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะ ฟาร์มตีบอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะ drop พวก อุปกรณ์ของใส่มาให้เรา ซึ่งบางอย่างอ่ะ เอ่อ เราสามารถที่จะเอามารวมกันแล้วก็ อัปเกรดเป็นอุปกรณ์ที่ อยู่ใน list นี้ได้ค่ะ อ่ะ อย่างเช่นตัวปลอกแขนเนี่ยค่ะ เรามีอะไร อุปกรณ์ที่เรา drop มาได้ใช่ไหมคะ ซึ่ง เราสามารถที่จะอัปเกรดเป็นตัวปลอกแขน ขั้นหก สองดาวได้ อ่ะ แล้วเราลองดูกันนะคะ อ่ะ อันนี้เขาก็คือ หลอมสำเร็จ คล้ายๆระบบหลอม หลอมอะค่ะ โอเค ซึ่งไอตัวอุปกรณ์ต่างๆอ่ะ ก็คือจะ drop จากบอสซะส่วนใหญ่นะคะ เราสามารถไปลงพวกนี้ได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนระบบหลอมอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเวลาที่เรามี อ่า ไอเทมแต่ละอันอ่ะ ก็คือจะหลอมมาใช้กับของพวกนี้ได้อ่ะ จะมีหลอมสุ่ม อ่า ตัวนี้เดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรา อ่า คาไปก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวไปเปิดอีกทีนึงเนาะ ต่อไปเป็นระบบ เหมือนระบบ อัพเลเวลปีกสัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่อะไรเงี้ย ก็เหมือนจะคล้ายๆกับมิวซะส่วนใหญ่เลย ก็จะเราจะต้องหาไอเทม ปีกพวกนี้นะคะ เพื่อเอามาอัพเลเวลปีกของเรา ซึ่งแต่ละเลเวลปีกอ่ะ ก็จะเพิ่ม status ให้ด้วยค่ะ แล้วปีกเองก็มี skill ด้วยนะคะ อารมณ์เหมือน passive ช่วยให้ตัวละครเราเก่งขึ้น แล้วก็จะมีในส่วนของขนนกพวกนี้ก็จะบวก status ให้เราด้วย ซึ่งส่วนมากก็น่าจะ drop จากพวกบอส หรือบางอันอาจจะต้องซื้อนะคะ นี่ก็จะเป็นสัตว์วิเศษของเรา ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่ม status ให้เราอีกทีหนึ่ง คล้ายๆกับระบบปีกเลย อันนี้ก็จะเป็นระบบสัตว์ขี่ค่ะ ก็มี skill ให้เหมือนกัน แล้วก็เมื่ออัพแต่ละขั้น สัตว์ขี่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ สูงสุดตอนนี้น่าจะเป็นกิฟฟินค่ะ โอเค แต่ว่าปีก ปีกตัวนี้น่าจะไม่มีเปลี่ยนรูปลักษณ์นะคะ อาจจะต้องหาแคทมาใส่อีกทีหนึ่ง อ่ามีแฟชั่นปีกด้วย ซึ่งปีกเกมนี้ก็ดีไซน์มา ค่อนข้างที่จะคล้ายกับ Mu Origin นะคะ มีหางจิ้งจอกด้วย โอเค อันนี้เหมือนคล้ายๆระบบสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นจิตนักสู้ที่จะออกมาช่วยเราผ่านด่านตีบอสอะไรพวกนี้ซึ่งสามารถใส่ได้สูงสุดสามตัวนะคะ แล้วก็เอ่อเวลาที่เราตีมอนอะไรเงี้ยเขาก็จะออกมาแค่ตัวเดียวหรือว่าบางทีอ่ะเราลงดันอะไรเงี้ยบางทีเขาออกมาสามตัวพร้อมกันเลย แล้วก็จะมีเหมือนเอ่อช่องให้ใส่จิตนักสู้เสริมนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มค่า ซี พี ให้เราเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราค่อนข้างจนเราต้องรอทำ quest อีกทีหนึ่ง โอเค ซึ่งจิตนักสู้พวกนี้เราก็สามารถที่จะไปสุ่มกาชาได้นะคะ ซึ่งน่าจะต้องใช้ หนึ่งร้อย เพชรต่อการสุ่มหนึ่งครั้งหรือว่าตอนนี้ก็คือเราทำ quest ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ผ่านด่านไปเรื่อยเราก็เราก็จะได้พวกตั๋วสุ่มมาด้วยเหมือนกันนะคะเหมือนเขาจะมีจำกัดการสุ่มด้วยค่ะ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะสุ่มไม่เกิน เก้าเก้าเก้า ครั้งหรอกนะคะโอเค เขามีการันตี เอส เอส อาร์ ด้วยนะคะ สุ่มอีก ยี่สิบเจ็ด ครั้งถึงจะได้ เอส เอส อาร์ ซึ่งตอนนี้เรามีตัวละคร จิตนักสู้ เอส เอส อาร์ อยู่สามตัวนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเขาก็จะมีเหมือน skill เสริมของเขาด้วยนะคะ เมื่อเราแบบตะลุยด่านไปเรื่อยๆ
พิว สนุกจัง
ก็จะมีแบบ เอ่อ drop พวก skill พวกนี้มาให้ แต่ไม่แน่ใจว่า อันนี้เหมือนว่า เราลงเราใช้เขาไปเรื่อยๆ แล้วมันจะ drop ให้เองหรือว่า ขึ้นอยู่กับดวง อันนี้เราต้องรอดูอีกทีนึง เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องระบบเท่าไหร่ มีระบบอัพดาวคล้ายๆกับ เกมกาชา turn-based เลย <laughs> ก็คือแบบจะต้องเอาตัวละครแบบดาวตามที่กำหนดนะคะมาอัพอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นแบบตัว เอ เอส อาร์ ก็คือใช้ตัวมันเองในการอัพดาวขึ้นไปกับ ตัวละคร ที่อัพขึ้นเป็นห้าดาวในการอัพค่ะสามตัว ซึ่งก็ถือว่า ต้องใช้ งบในการเล่นเหมือนกัน นี่ก็จะมี ระบบอัลบั้ม จริงๆเราได้ เอส เอส อาร์ สี่ตัวนะ แต่ว่า ตอนทุกคนต้องระวังนะคะ เวลาเราสุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหม บางทีอ่ะ อ่ะเขาก็จะมี ให้เราอัพ อัพเกรดตัวละครเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีเหมือนอัพ อัพดาวตัวละครพวกนี้ auto ซึ่งเราจะต้องระวังให้ดี เพราะบางทีอ่ะ อาจจะเผลอไปใช้ตัว เอส เอส อาร์ พวกนี้ในการเป็น เหมือนทรัพยากรในการเลื่อนขั้นก็ได้ ระวังกันด้วยนะ แล้วก็จะมีระบบยศ ซึ่งระบบยศตัวเนี้ย จะออกแนวเกม เอ่อ Ragnarok Origin นะคะ ซึ่ง ก็อย่างที่ว่าแหละ ถ้าเรามีงบในการเล่นค่อนข้างเยอะ สำหรับคนที่แรงสูงๆก็คือจะบวกค่า status เยอะกว่าคนที่ อ่า เป็นผู้เล่นที่ อ่า อาจจะไม่เติมหรือว่าสายฟรีนะคะ โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้เกมน่าจะหลุดนะคะ โอเค อันนี้ก็คือระบบก็จะคล้ายๆกับ Black Origin เลยนะคะ ถ้าเรามีงบในการอัพยศเยอะ เราก็จะยิ่งโหดกว่าผู้เล่นท่านอื่นๆนะคะ ก็จะมีระบบความสำเร็จ อ่ะ อันนี้มีระบบ อ่า เหมือนกับว่าไอเทมที่เราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ เราสามารถที่จะเอามาให้เบอร์เซอร์บิลัสนะคะ ทำลายได้ แล้วก็เวลาเขาทำลายเสร็จอ่ะ เราก็จะสามารถมาอัพ status ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งบวกค่าพลังเราเหมือนกันโอเค นี่ก็จะเป็นระบบตีบวกอุปกรณ์นะคะ ก็จะสะดวกสบายหน่อย กดคลิกตรงนี้ก็คือเขาจะบวกให้เราหมดเลย ซึ่งก็คือเกมนี้ก็คือใช้เงินในการบวกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะมีระบบอัญมณีค่ะ
สนุกจัง
โอเค แล้วก็จะมีระบบเซตนะคะ อันนี้ก็จะมาจากพวกไอเทมที่เรา drop แต่ละบอสมานะ ถ้าเราเก็บครบเราก็จะได้พวก status พื้นฐานเพิ่มขึ้นนะคะ ของแต่ละเซต เราก็จะมีระบบอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่ เอ่อ ตัวเกมอาจจะยังไม่ได้ปล่อยออกมาหรือว่าอนาคตอาจจะมีเข้ามาเพิ่มกว่านี้นะคะ โดยรวมเกมนี้ถามว่าเล่นดีไหมหรือว่าเล่นได้ไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่บุคแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนตัวคิดว่าเกมนี้อาจจะใช้งบในการเล่นค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเล่นเพลินๆไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เล่นได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอาชีพกันนิดนึงเนาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเคยเข้ามาดู โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอืม เหมือนจะยังไม่มีระบบกลับไปหน้าตัวละครเนาะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึงนะ โอเค เรากลับมาอยู่กับหน้าตา ของตัวระบบสร้างตัวละครนะคะ ซึ่งเกมนี้ตอนนี้จะมีประมาณ ห้า อาชีพนะคะ ก็จะแบ่งเป็น แดนเซอร์ค่ะ แดนเซอร์นี่ก็จะคล้ายๆกับนักเวทนะคะ ซึ่งจะเน้นตีโจมตีเป็นกลุ่มเป็นหลัก แล้วก็น่าจะมี skill เหมือน stun มอนหรือว่าควบคุมมอนนั่นเอง ซึ่งตัวละครถือว่าค่อนข้างที่จะ ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ
ไม่
ก็จะมี Assassin นะคะ จะเน้นโจมตี เป้าหมายเดี่ยวเป็นหลัก ซึ่งก็คิดว่า damage น่าจะไม่เป็นรอง Gunner เลย
ภายใต้กระบี่ยักษ์
Warrior ดาบใหญ่นะคะ อันนี้เขาก็จะ ตีทั้งมอนเดี่ยวแล้วก็มอนเป็นกลุ่มนะคะ
วิญญาณแห่งเวทมนต์
ก็จะมีนักเวท Wizard
ได้ธาตุสมใจหวัง
Wizard จะคล้ายๆกับ Dancer เลยนะคะถือว่าตัวละครค่อนข้างที่จะสวยมากเลย แล้วก็จะมีน้องปืน
แสงไฟลุกโชน เมื่อจ่อปืน
ซึ่งตอนนี้อาชีพปืนจะเป็นอาชีพเดียวที่สามารถที่จะเลือก เล่นเป็นตัวละครผู้ชายหรือว่าเล่นเป็นโลดีได้นะคะ
จุดไฟค่ะ ระเบิดเลย
โอเค ซึ่ง skill แต่ละตัวละครนะคะ อาจจะต้องไปหาดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนิดนึงเนาะ เกมนี้ก็มีระบบ พี วี พี ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็มีระบบเวลาที่เรา ไม่ได้เข้าเกมมา เขาก็จะมีทรัพยากรเก็บให้เรานะคะ เราสามารถที่จะมากดรับได้ ก็จะได้เป็นพวก อี เอ็กซ์ พี เอ่อ หลอดสำหรับอัพ เลเวลของตัวจิตนักสู้นะคะ แล้วก็ระบบนี้ก็คือจะเป็นระบบของ ดันจิตนักสู้นั่นเอง เวลาเราเราลงไป เอ่อ ดันอันนี้เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้พวกเพชรได้เงินนะคะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะแพ็คเด้งบ่อยมาก ซึ่งถ้าหากว่าคนคอมแรงๆหรือว่ามือถือแรงๆอะค่ะ ก็ ถือว่าเล่นลื่นอยู่ แต่ถ้าหากว่าแบบ มือถือหรือว่าคอมไม่แรงอะ เครื่องอาจจะร้อนเร็วหน่อยนะคะ เกม โดยรวมเกมนี้ก็คือจะเล่น auto หมดเลย
ปังปังปัง
เป็นระบบ auto ซะส่วนใหญ่ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ ขี้เกียจอย่างเรา
ให้ทะลุพวกเขา
เอ่อ แต่ว่าตัวจิตนักสู้เองอะค่ะ ถ้าเรามีตัว sup อยู่ใน ตี้ที่เราใส่เข้าไปสามตัวด้วยก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่าหลังๆอะเราอาจจะสู้ บอสแต่ละ ด่านยากขึ้น เพราะว่าเราอะไม่มีตัว sup นั่นเอง แต่ถ้า damage ถึงก็อีกเรื่องหนึ่ง <coughs> อ่ะ อันนี้เราลงไม่ไหวละ อาจจะต้องไปฟาร์มทรัพยากรเพิ่มก่อน แล้วก็จะ มีระบบช่วยเหลือนะคะ เวลาเราช่วยเหลือ เพื่อนๆในเกม เราก็จะได้ไอเทมด้วย โอเคทุกคน โดยรวมน่าจะประมาณนี้ <coughs> แต่ว่าถ้าหากว่ายังไงก็ลองเล่นเองดูก็ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย